กดแล้วกดแล้ว
โอเคเปิดแล้ว
สวัสดีครับ พระเอกวิว ฆ่าผมก่อนเลยโอ้ คุณ ผมกดถ่ายคลิปไปนะครับ มา
ไปล่างเลยข้างล่าง ต้องมาเดี๋ยวขอเลย
แล้วผมขอ review จัด
หลังที่ก็อยู่หลัง ยกออกอ่ะ
มา เต็ม ครับยิงหัวครับ เท่าไหร่ครับ เอาใหม่อ่ะมันดูด
อ๋อ ครับ
โอ้โหล็อกตายฮะ มาเลยครับมาเลยครับ เขาแหลกๆอยู่เนี่ย โอ้จริงๆนะ ขึ้นมา
บอกก่อน
ฮะ
บอกก่อน
บอกอีกอย่า
ไหนเอ่ยเขาอยู่ที่ไหนกัน
ไหมครับผม
เขาอยู่หัวหัว เอา บอกว่าแม่น้องคีน เอาคุณว่าปืนวันนี้ หัวดีหัว โดน
คอมมันแหลกมากครับ
อ่ะเริ่ม
โดน 53
53ครับ
ครับ
ตัว
เฮ้ย
เต้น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 โอ้โหท่าเต้น
ฆ่าผมก่อนนะฆ่าผมก่อน
แม่อะไรเนี่ย
ฆ่ายังครับเนี่ย คือคิดแบบ
ตัวปืนมาสิอ่ะ
ให้ไปแล้ว ออกไปเลยไหม
ยุ่งแหละ เท่าไหร่ครับ โอเคครับอะไรเนี่ยเอาเขา
ผมแหลกมากเลยครับคอมผมอะ
แหมเน็ตช้าเหรอ นี่ มา review พกใหม่หน่อยยิงหัวตายหรือไม่ครับ
ไหนพกอะไรวะ
พบกับชาวล็อกนะครับโอ้ยิงสองเที่ยวสี่แล้วหัวไม่ตายมันเกิดไปเลยครับ อย่าไปฆ่า ECK มังกรคุงนะ อย่าไปแค่ลูก อย่าไปฆ่าทีมเขาอะถ้าฆ่ามันอะมันจะฆ่าคุณมั้ง ปั๊บคุณเลือดเต็มหรือไม่
ผมเลือด49ฆ่าผมที
ฆ่าเลยคิวเลย มาตวีเดอร์มามี
ผมช้ามากเลยคอมเนี่ยมาผมอยู่ข้างล่างแล้ว
ลงล่างครับลงไปเลยครับลงล่าง ยิงหัวยิงหัวนะ หัว
หัวคุณบ้างครับ
พกใหม่ ปืนไม่ตาย
20ครับ
โอ้ยเหลือ20ครับโห แหม
บ้า บ้าเฮ้ย
คิวนะ นี่ตาย
ผมคอมแหลกมากครับผมัพูดจริงๆว่ะ
คร บมาครับยิงตัวครับยิงตัว พกใหม่ยิงตัวอยู่นี่ครับเท่าไหร่ครับ
52
โอ้แรงใช้ได้เลยเนี่ย
ฆ่าผมที
เป็นปืนแบบชาวล็อกนะเหลือ52ครับ
ครับฆ่าผมที
ฆ่าเลยปังเฮ้ยหรอเอาทีมจัดไว้ให้
เฮ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวใช้ปืนอื่นก่อน เดี๋ยวผมจะเอาโกเอ็น94นะมารีวิว
คิวแล้ว ยิ ยิงตัวยิงตัวผู้ยิงตัวผู้ยิงตัว
นะเอา พกก่อนครับพกก่อนพกก่อนนะ
ขา ได้ครับ
เหลือ64อะลองยิงขาดูดิครับ
โอ้
ฆ่าผมที
เอสยอด
ที่ผมยอมเป็นไก่ว่าคอมผมแรงนะ เอาคุณมาเอาโกยกัน94ไปก่อนนะ
ทิ้งปืนสิครับทิ้งปืนครับ
ทิ้งแล้วครับ
โอเคครับทิ้งหัวครับแพ้ครับเหลืออะไรครับ
เหลือ43อะโหยังใช้ได้เลย
เหลือ13ส่วนโกเอโกบีเนี่ยเหลือ14และโกบีเอาคุณค่าครับทิ้งตัวครับตั้งเหลืออะไรครับ
เหลือ66ครับ
เหลือ6ครับ
ผมปล่อยเป็นไก่ให้คุณค่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนนะแป๊บนึงนะ
ไม่ยิงตัวคุณไหนครับ อ้าว
เอา First Love Kiss เนาะ แล้วต่อไปก็เอา AK ซัวนะ
ขายิงขาแอะเท่าไหร่ครับ
เหลือ73อะ
เอ็ xshot
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกด AWP โซเลย
โอ้เอคุณก็เลยยังเหลืออยู่เนี่ย
พอดีผม
ผมมีการ M4 ครับ
เขาเพิ่งซื้อ AWP โซแล้วอยู่ในไข่คอไข่นะพกได้ AWP โซอีกอันนึงอะ
เอาดิคนเก๊อะปุ๊กได้โชว์มีเอาดิ3 วันอ่ะเอาดิเอาดิ คนเก๊เทพกว่า
ตอนนั้นเขาเพิ่งซื้อสดๆเลยอ่ะโอ้โห
ไม่โชว์มีอ่ะ โอเคครับโอเคครับ
ผมแหลกมากเลยนะ
ฆ่าเลยเอาปืนใหม่ปืนใหม่ปืนเลยครับปืนเลยครับ
First Love Kiss ครับ
แล้วอยู่ข้างล่างครับดูครับ
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง
ยิงมาแล้วครับโอ้ยิงปืนเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับยิงหัวนะครับ แพ้หรืออะไรครับ
เหลือ63ออก2นัดไปเนี่ย
ไม่ครับตาเดียวครับ
ฆ่าผมที
ฆ่าเลย เอสยอด
คอมผมแหลกสุดๆครับคงจะได้แค่พูดแล้ว
พูดครับยิงตัว แพ้หรืออะไรครับ
เหลือ79อะ
โอ้ปืนนี้แรงมากแล้วเนี่ยโอ้ สด ไหนครับคือคนไหนกันอ๋ออยู่นี่
ยิงขาครับยิงขาครับ
ยิงขา ไม่โดนครับยิงขาไม่โดนเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวก่อนครับเหลือ82ครับ
82ครับโอ้โห
โอ้ยใครฆ่าผม
คุณเลือดร้อยใช่ไหมครับคุณเลือดร้อยเกาะ
ต่อ 6% ครับ
ตู้เหรอ คุณเกาะตู้หรือเปล่าครับ
ต่อ6%นะ
เกาะ6%แล้วอ๋อนี่ครับคุณลองเอามีดทองมาแทงผมครับ คุณลองมีดทองมาแทงตัวผมสิครับว่าตายหรือไม่
เอาพกผมไปเอาพกผมไปอะ
เฮ้ยทีมมีโผเหรอ
เออ
เอาจากหน้าเลยเหรอ คือว่ามีอยู่แล้ว
ฮะมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
โอ้ รู้เลยว่าหมูไม่มีขายแล้วอ่ะน่าเสียดาย
จริงอ่ะ
เออ หมูไม่มีตัวไม่มีขายแล้ว
เดี๋ยวต่อไปผมเอา AK โซใครก็ได้ฆ่าผมสิเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บเดียว
ครับคุณลองพี่ทองมาแทงตัวผมครับแทงตัวนะครับแทงตัว
คอมผมแหลกมากครับคุณต้องอยู่นิ่งๆนานๆนะเนี่ยผมตายแล้วครับ
เอา คุณลองพี่ทองมาแทงผมครับ
ผมหาเมาส์ไม่เจอ เดี๋ยวผมเอา AK โซก่อน
เอาพี่ทองมาแทงผมครับ
แป๊บนึงครับผมเลือกปืนอยู่ครับ
จะตายหรือไม่นะ โอเคแล้วพี่ทองแทงตัวแทงตัว
เฮ้ยดูดิครับมันแหลกมากครับเขาแทงตัวได้ไหมครับ
เฮ้ยผมแทงตัวแทงขวาดิไปเลย
ไม่ได้แทงขวา
เมื่อกี้แทงขวาเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้แทงขวาแทงซ้าย
ซ้าย
เอา เต้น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 
ผมคอมผมแหลกมากเลยอะพอถ่ายคลิปนะ
โอ้ งั้นเดี๋ยวคุณรอแป๊บนึงนะครับจะบอกเราผมเลือกเต็ม ไม่ครับไม่ครับ
แป๊บนึงนะครับผม
รู้เปล่าตัวเขาอ่ะมีโดนมีดทองแทงไม่ตายนะรู้เปล่า
ทางขวาแทงขวาแทงซ้าย
เลือดเขา 22ต่อ 10อ่ะครับคุณแทงขวาที่ตัวผมครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมขอปิดโปรแกรม
แทงขวา
Camtasia ก่อนนะ เป็นโปรแกรมที่ทำให้คอมผมช้าแถมแหลกด้วยนะ
ได้ยังครับคุณไปปิดโปรแกรมมาเลยครับ
Camtasia มันเป็นโปรแกรมตัดต่อมันขึ้นพร้อมอยู่
อ๋อโอเคครับผมคุณจะตัดต่อภาพเหรอครับ
เดี๋ยวตัดต่อไงเอาฉากภาพด้วยไง
ตายเลยครับ
คุณ
สำหรับคุณนาทีเลย
ฮะตอนนี้ผมยังไม่เห็นหน้าจอตัวเองแล้ววันไหนชีวิตอยู่ครับออกตายแล้วครับ
นี่ไอเคโซ เอาคุณไม่ทองแทงผมครับเดี๋ยวนี้เลยครับแทงเดี๋ยวนี้แทงเดี๋ยวนี้แทงเดี๋ยวนี้แทงแทงแทงนี่ทองแทงขวาครับ
ก็ยังแหลกอยู่ครับ
แทงขวาที่ตัวครับ แทงขวาเข้าตัวครับ แทงดิแทง
แทงอยู่
ไม่แทงไง
กดแล้วกด
แทงดิวะแทงขวา
มันแหลกอยู่เนี่ย
เออตายโหตาย
เฮ้ยตายเหรอ
นี่อ้าว ตาย
ผมว่าเราจบคลิปแค่นี้เหรอครับ
จะเบื่อ
ผมว่าคอมผมแหลกเวอร์อะ
โอเคครับเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่คอม
เจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า
ผมไม่แหลกแล้วมาถ่ายกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ